ใครชอบสีม่วงมารวมกันตรงนี้ เขาว่ากันว่าคนชอบสีนี้ มีเส้นบางๆ กั้นอยู่ ระหว่างความเป็นอัจฉริยะกับคนบ้า คุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่ นิสัยเด่นชัดที่สุดคือ เกลียดความธรรมดา อะไรที่ชาวบ้านเขาทำกัน ฉันไม่ทำมันโหล คนสีม่วงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงปรี๊ด เป็นคนมีรสนิยม มีสไตล์ อย่ามาเหมือนใคร และใครอย่ามาเหมือน แต่ความน่ากลัวคืออารมณ์แปรปรวน สีม่วงเกิดจากสีแดง ผสมสีฟ้า ข้างในใจคุณเลยตีกันยับ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย บทจะนิ่งก็นิ่งเป็นรูปปั้น บทจะวีนก็บ้านแตก และพวกคุณมักจะมีมุมที่ลึกลับ น่าค้นหา ชอบเรื่องลี้ลับ จิตวิญญาณ หรือเรื่องที่คนอื่นเข้าไม่ถึง มีเสน่ห์แบบลึกซึ้ง ดึงดูดคนให้เข้ามางงงวยในชีวิตคุณเสมอ ชาวสีม่วงยอมรับมาซะดีๆ ว่าเพื่อนชอบบทว่าแกมันเข้าใจยากใช่ไหม ใครโดนว่าแบบนี้เม้นยกมือขึ้นไว้เลยครับ